เดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศอำเภออุทุมพรพิสัยกันนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายออนทัวร์ไทยแลนด์นะครับผม ทางด้านทางด้านนี้ก็จะไปสถานีรถไฟนะครับ ส่วนทางที่ผมจะเดินไปเนี่ยถนนประชานิมิตรนี่ก็ จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดเก่าแล้วก็ตลาดสดนะครับ ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศของตัวเมืองอุทุมพรพิสัยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านจักรยานนะครับเนี่ย จักรยานธรรมดาแล้วก็จักรยานไฟฟ้านะครับร้านซ่อมรถแล้วก็ร้านแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านตัดผมห้างทองเยาวราชนะครับ โอ้ อยู่ด้านนี้ก็จะมีบิ๊กซีเล็กนะครับเนี่ย บิ๊กซีมินิ บรรยากาศสองข้างทางนะครับของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับพี่น้อง รถรถเด็กเล่นนะครับเนี่ยแล้วก็จักรยาน โมโตเฟรชมาร์ทนะครับ ขายพวกอาหารสด โชคประภาคิน อืม เดี๋ยวมาเดินฝั่งนี้ดูสิครับ เจอบ้านไม้เก่าๆนะครับ โอ้ น่าจะหลายสิบปีนะครับเนี่ย นี่ร้านตัดร้านตัดผมผู้ชายนะครับราคาประหยัดนะครับ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยบ้านหลัง สมัยแต่เก่าแก่นะครับสมัยก่อนนะครับโอ้ยบอกสลับกัน นี่ก็จะเข้าสู่ตลาดสดแล้วนะครับ มีผักนะครับผักสดพริก โอ้ ขายกล้วย นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับโอ้มีดเสียม พวก โอ้อยู่นี่ก็มีร้านตัดผมน้ำตัวนี้ คุณแม่ครับขอถามนะครับ อันนี้บ้านหลังนี้มัน สร้างมาจากปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่า
โอ้ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ นึกว่านี่สุดยอดดีหาเบิ่งยากเด้นี่ YouTube ครับ YouTube ครับ ครับ มันบ่ค่อยมีให้เบิ่งแล้วนะ หารอถ่ายจังซี่ครับบ่ค่อยมีให้เบิ่งห้าสิบกว่าปีแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ มันสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องมัน อันนี้ก็จะเป็นร้านขาย อุปเอ่อ เครื่องมือทางการเกษตรด้วยกันเนาะครับเนาะ
ไอ้ของใส่ของใส่เบ็ดเตล็ด
<laughs> โคกสาก ของใส่เบ็ดเตล็ด
จ้า
อืมที่ไต้ก็มีเนาะครับเนาะ
ใส่ในครัวเรือน
ครับ ขอบคุณครับ ผมก็เว้าบ่ถูก <laughs> จักสิว่าจั่งใด อ่าชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ก็สิเป็นไส้น้อยด้วยครับนั่น หวดเขาหมอหนึ่งหมอให้ หมอโคกสากตะกร้า โอ้ หลายผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะตลาดอุทุมพรพิสัยเด้อครับเด้อ ตลาดสดอุทุมพรพิสัยนะครับ สินค้าก็จะมีเยอะแยะ หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางด้านการเกษตรแล้วก็ของใช้ทั่วไปนะครับ สินค้าเบ็ดเตล็ดอาหารสด อาหารแห้งกับข้าวปรุงสุก เยอะแยะนะครับ รองเท้าก็มีนะครับ นี่เมื่อนั้นก็มาย่างมัน แม่นบ่มาถึงทางมันทางไหนอ๋อ ผลไม้คนเฒ่า ผมมาถ่ายผมมาถ่าย YouTube ครับ มาถ่าย มาถ่ายบ้านหลังเก่าๆนั่นก็ย่างลวงมาตลาดพร้อม ว่ามันเบิดแล้วบ่ เมียม <laughs> โอ้ท่านบ่เห็นบ่ โอ้ปลาคอ ขายโลเท่าไหร่ครับนี่ปลาคอคุณว่า ร้อยห้าสิบครับโอ้ย สดๆเลยตัวนี้ อันนี้ปลาอะไรบ้าง ปลาจีน ปลาจีน ข้าวเหนียวอ่อน บอก บอกครับ ปลาจีนขายจังไดโลเท่าไหร่คุณว่าโลละร้อย เขาเอามาแต่ไสนี่ปลาจีนครับ โอ้ปลาดุกโลเท่าไหร่ครับ โลละเจ็ดสิบโอ้ โอ้ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตลาดสดนะครับย่างเหรียญย่างหัวไปครับเบิ่งบรรยากาศ เดินไปถ่ายไปนะครับ โอ้ปลาดุกเป็นตัวงามๆตัวใหญ่ๆจริงๆตัวใหญ่ๆจริงๆขายโลเท่าไหร่ครับคุณแม่
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาท
จ้า
นี่ บ่แพงครับปลาดุกเจ็ดสิบบาท แวะมาได้นะครับตลาดสดอุทุมพรพิสัยนะครับ แล้วยางไปทางไหนเนาะบัดนี้ นี่ก็เป็นปลาทูนะครับเก่งละยี่สิบห้า สามสิบห้า อันนี้ก็จะเป็นวัดประชานิมิตรนะครับยางไปดันนี่ ก็ได้ยางไปเล่นวัดประชานิมิตรดีกว่าครับ เปลี่ยนใจแล้วครับ มาเดินตลาดต่อดีกว่านะครับทุกคน ยางข้าวปุ้น โอ้ข้าวปุ้นทานแล้วเท่าไรเนี่ยครับนี่
ใส่ไอ้
ถาดนี่
อันนี้อันนี้ห้าโลครับ
ห้าโล
ครับ
ขายโลเท่าไหร่ครับ
โลโลละยี่ห้าครับ
โลโลละยี่สิบห้าโอ้ขายตามกิโลนะปลาทู
ครับปลาทูก็มีครับปลาทู
ปลาทู ครับสวัสดีครับ ยางทายเหรียญไปครับ ถ่ายบรรยากาศตลาดบ้านเฮา โอ้ขนมหวาน ขายจังไดครับขนมหวาน
กองละเศร้าค่ะ
กล่องละซาวให้ผมในกล่องหนึ่ง
เอาตัวไหนคะไข่หงส์เหรอคะ
ไข่หงก็ได้
ค่ะ สามกองละห้าสิบค่ะ
เอากล่องเดียวพอ <laughs> กล่องเดียวพอนะครับ โอ้ร้านนี้เพิ่นก็สิขายกับข้าวถุงได้ครับเด้อ ถุงละซาวบ่ครับ ปลาแห้งนะครับปลาแห้ง ขนมดอกบัว อาหารอีสานบ้านเฮาครับไก่ย่างตับย่าง แมลงทอดนะครับดักแด้ทอดตั๊กแตนทอด ขนมหวานข้าวต้มผัดนะครับ พืชผักสวนครัวกันหลายนะครับนี่ กระชายแครอท
เอาอย่างไรคะ
ผม ผมมาถ่ายบรรยากาศนะครับ อันนี้มะขามหวาน ถุงละหกสิบบาทคนมา มะขามหวานมันจะใส่ครับ อุตรดิตถ์อ๋อ อ๋อ นะครับ จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศ
แถวโน้นมีไหมแถว เนี่ยแบบนี้มีไหมที่นู่น
ฮะ มีด มีครับไม่เข้าไหมมีดที่ที่ไม่เข้า
อันนี้ตะเข้าอะไรนี่
โอ้มัน
ที่มันบ้านเรา
อืมขายจังไดครับมันคุณแม่
โลสี่สิบครับ
โลละสี่สิบ อืม
หวานอร่อย
โอ้ โอ้หอมปลาแดก โอ้ผักสดเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย โอ้สมพอว่าหอมปลาแดกมันได้ทั้งแดง อยู่นี่นี่เอง ปลาแดกปลาแดกต้มสม ขาย โลเท่าไหร่ครับปลาแดก โลละสี่สิบ มาได้ได้ครับเด้อนี่ปลาแดกต้มสมอยู่ตลาดสดอุทุมพรพิสัย โลละสี่สิบ หอมมากตั้งแต่ทางเขาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดสดอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
โอ้ยนั่งกันยาก
โอ้มันเผือก
ยืนกันยากลูกกันยาก
ยืนกินยาก
อันนี้ มันญี่ปุ่นบ่ครับนี่แม่นบ่เนี่ย
มันญี่ปุ่นครับ
โอ้กำลังดังเลยกำลังฮิตเลย เผือกอันนี้อีหยังครับเนี่ย
มันคือกัน
มันนี่กันบ่
มันไทย
มันไข่ไม่เคยเห็นเขาไปเอามาแต่ไสครับเนี่ย นี่
มาแต่พูนแต่ชัยภูมิ
นี่บ่
แม่นเบิดเลยของชัยภูมิ
ของชัยภูมิเบิดเลยแม่นบ่ครับอ๋อ
ไปบ้านเก้าไปเกินว่าหำมัน
ว่า เขาเพิ่นขายโลเท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แถมมีตัวเดียวดิ
ว่า แปลก บ่เคยเห็นเลยเกียมันไข่นะครับ เพิ่นเอามาแต่ เอามาตั้งแต่ชัยภูมิครับ โอ้ร้านนี้เพิ่นคุณแม่เพิ่นก็ขายดอกไม้นะครับ ขายดอกไม้มาก มากคู่
ไม่มีว่าจะมานอนกับแม่
ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ได้เลยนะครับผม